ตัวนี้นะครับวิธีใช้งานนะครับผมตัวนี้เป็นตัวตั้งเวลานะครับตั้งได้2นาทีนะครับผมมันจะเป็นหน่วยมันเป็นวินะครับ10วิ20 30จนถึง120นะครับ วิธีเราใช้งานเนาะเราก็เปิดเนาะมันจะมีลูกศรอยู่นะครับ เป็นสีขาวๆตรงนี้นะครับสมมติเราเลือก1นาทีเราก็หมุนมาที่60ปุ๊บแล้วเราก็กดสีเขียว เครื่องจะทำงานนะครับ เราสามารถมองอาหารจากด้านบนได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาเราจะหยุดก่อนนะครับเราพอใจแล้วเราสามารถกดปุ่มสีแดงนี่นะครับ เครื่องก็จะหยุดครับถ้าเราจะกลับมา ทำให้มันกลับมาใช้งานนะครับเราต้องหมุนตัวสีแดงนี่นะครับตามเข็มนาฬิกานะครับมันจะเด้งออกมาปุ๊บ เราก็สามารถตั้งเวลาใหม่แล้วกด ทำงานใหม่ได้เลย ตามนี้นะครับ แล้วก็ตัวฝานะครับจะมีเซ็นเซอร์ในการตัดการทำงานนะครับป้องกันความอันตรายนะครับสมมุติว่าเครื่องทำงานอยู่เนาะแล้วเรายกฝา มันก็จะหยุดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้วิธีการถอดล้างนะครับผมเราจะถอดใบมีดออกก่อนนะครับ ยกใบมีดออกมาเนาะแล้วก็หม้อจะเป็นล็อกนะครับเราหมุนปุ๊บ ทวนเข็มนะครับแล้วก็ถอดออกมาอย่างนี้ครับเอาไปล้างนะครับ เวลาใส่เราก็จะใส่เป็นแบบตรงนี้ เฉียงนี้นะครับ หาล็อกมันปุ๊บ เราเจอล็อกแล้วเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกาปุ๊บเนี่ยมันก็จะล็อกถ้าล็อกปุ๊บมันก็จะไม่หลุดเลยครับยกได้ทั้งตัวเลย เราก็ใส่ใบมีดไปนะครับใบมีดนี้ใส่ให้ลงล็อกนะครับมันจะมีร่องข้างในนะครับ ร่องเหมือนคานนะครับ ให้ตรงกับร่องนี้นะครับ โดยการเราใส่ลงไปเนาะเราก็หาหมุนหมุนพอมันลงล็อกมันก็จะลงไปเองนะครับ เท่านี้เลยครับผม